เดกูเป็นใครไม่รู้ แต่กูรู้ข้างนอกมีคน อย่างนี้ต้องไปดู มีใครอยู่ไหม อืมกลิ่นนี้ไล่มาเลย
อ๋อเหม็นปากกูเหรอ ฉีดแป๊บ
ไม่ได้แดก เสียงอะไรวะ ปิดแม่ง
อีกที
เป็นไง เป็นไง เขาน่ารักไหมตัวเอง รักแม่งเลย มีใครอยู่ไหม เสียงอะไรวะ
เยอะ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 
เอาให้มัน เอาให้มัน เต็มที่เลย เต็มที่ไปเลย
เยอะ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 
พวกมันเล่นหาอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไอ
Hi.
เผาแม่งเลย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านล่าง แล้วก็กด ซับสไครบ์ ตรงปุ่มแดงๆนี้เลยนะครับนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยล่ะ ขอบคุณครับ